ดีสบายดีพี่น้องว่าทุกคนทุกคนพี่น้องตอนนี้สาวเจียวกำลังสิไปยามตอนอยู่หน้าเฮาตอนแต่ว่าฝนมันจะตกตั้งแต่เช้าลิ้นมาสองชั่วโมงยังบ่เช้าเนาะสาวเจียวยานว่าบ้านมันจะขึ้นกันเฮาก็เลยสิไปยามตอนกันพี่น้องระวังไปพี่น้องเห็นบ่ มาน้ำเต้าพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอิ้นว่าหมากยังนี่บ้านสาวเจียวเอิ้นว่าหมากน้ำเต้าว่าเฮาสิกินนะเบิ่ง อืมอืม รสชาติคือหมากผีพวนเฮ้ยหมากผีพวนบ่แม่น รสชาติคือหมากขี้ตัว พี่น้องบางรายยัง รสชาติมันแบบปลาแรมปลาแรมพี่น้องมันแสบอยู่ไหน อืมอืมชาติน่าไปเปรี้ยว น้ำส้มไปเปรี้ยวอีกไหม มื้อเนี่ยก็เป็นมื้อที่สามนะพี่น้องที่ฝนตกเนาะ แต่ว่า กรุ๊ปนี่ก็พอสเตียเพิ่นเอาไปก่อนแล้วเนาะจ้ะเฮาบ่มีกรุ๊ปใส่แล้วก็บ่ได้มีกระจอกเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องไปดีกว่าตอนนี้ฝนตกเริ่มแห้งแห้งอยู่ตลอดแล้ว นะพี่น้องแนวข้างเนี่ยทางไปอันนั้นยามตอนยามตรงแถวหูหน้าเฮาก็ได้อันนี้คือขั้นตอนแรกต้องขามห้องกันพี่น้องค่อยไปขามหวยอีกที่ ห้องนี่มันจะเชื่อมต่อกับหวยเลยพี่น้อง อ่ามันไหลลงมาจากเทิงจ้ะ อันนี้มันได้ซอยยังจักดีพี่น้อง เสียงหมดแล้ว ที่ฮอนทวายแล้วพี่น้องนะ จะพาเขาหวย ปลาโอ้โห โอ้แม่น้ำท่วมทั่วแล้วพระเจ้าพี่น้องจะผ่านได้บ่ โอ้ได้อยู่จ้าได้อยู่ อันนี้มันมีพ้นยังพี่น้องเปียกมาแล้วไป รู้สึกว่า น้ำที่น้อยกว่ามือมือพม่ามือแรกพี่น้องเลยน้ำหวย ซาลินพักหน้า โอ้พี่น้องมันต้องแข้งเลยว่าสิ ตอนนี้ก็ลิ้นตกตลอดบริเวณมาลิ้นน่ะเลยลิ้นน่ะพี่น้องพอมันตกแข้งค่ะ แล้วน้ำเต็มน้ำไหลอยู่จ้ะ โอ้น้ำพี่น้อง โอ้ เอาพี่น้องน้ำไหลออกจากหน้า โอ้ยามตอนนี้พี่น้อง ก็เป็น โอ้ปลาดุกบืนพี่น้อง ว้ายปลาดุกบืนเห็นป่ะนี่ นี่โอ้ยาเมื่อกี้มันบืนเอ๋อ อย่างมันชัวตามเฮาอ่ะพี่น้อง ขยะแห้งว่าบ่เป็น พี่น้องปลาคอลอยอยู่เห็นป่ะพี่น้อง เฮ้ย อันนี้แถวข้างหน้ามันได้นี่ ปลาคอบืนปลาคอลอยตรงนี้นี่นี่นี่ปลาดุกปลาดุกพี่น้อง นี่โอ้แถวหน้าไฟพี่น้องมันทันละลงเบิดได้นี่มันทันละลงพักนี่พี่น้อง เบิ่ง พี่น้องหน้าตรงมีปลาดุกเห็นป่ะพี่น้องนี่ อืม โอ้ปะโอ้พี่น้อง เบิ่งพิษปลาคอออกไปแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ แน่นอนเท่าใดแน่นอนโอ้เท่ากูปลาพี่น้อง ปลาเท่าไหร่เขาสิได้ปลาคอปลาคอดุกหลายแน่เลยมื้อนี้ พี่น้องถ้าเจียสิลง เอาตอนขึ้นมาเบิ่งพี่น้องยามตอนกันบัดนี้แถวนาข้างนาแถวนาตอนพี่น้องปลาหลายหลายเธอปลาคอปลาดุกลอยลอยอยู่มันทันละลงเบิดจำน่าจะ เดี๋ยวถ้าเจียสิลงถ้าเจียสิดึงขึ้นมาจะให้บ่ได้ไล่ลงข้างล่างเนาะจ้ะ อ่ะ พี่น้อง พี่น้องสั่นไปวันนี้ แต่เอาเห็นปลาคอปลาดุกลงไปแล้วพี่น้องคือสิได้ลายอยู่แล้วว่าเนาะมันคือสิลงอยู่สู้ซึกเบาๆเด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ปลาปลาดุกปลาคอคือสิลายดินเดียวอยู่พี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ก็เห็นปลาปลามันบ่ลงพี่น้องไอ้ปลาคอซะ ซะเจียวเห็นมันลอยอยู่ข้างหน้าตอนอยู่ กวก่อนนะบัดนี้นะ ได้แต่ของมาซะเจียวไปซื้อขู่มาจาก ไปกันเลยพี่น้องบัดนี้ ลงบ่ ลงบ่ เพื่อไฟกว่าพี่น้องเดี๋ยวมันรุดออก โอ้ยยามันรุดเถอะดิ โอ้ชีวิตเรา อุ้ย ย่างใส่คองก็ได้ต้องใช้ร้ายแล้วพี่น้อง นี่พี่น้องมันบ่ได้น้อยๆได้ในเครื่องของเลยได้พี่น้อง อืมเฮาบ่ได้ใส่คุมาเนาะจ้ะ นี่ปลาดุกกับปลาคอ ตัวนี้สิตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันเบินแถวน่ะข้างหน้าตรงหลายหลายมันบ่ลงจักเทื่อไปพี่น้องถ้าเจียวสิขึ้นเที่ยงเนาะบัดนี้เฮาก็สิ เดี๋ยวปลามันลงตลอดแล้วมันเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิอยู่ยามตอนมัดมือพี่น้องเพราะว่ามันตกนี่มันลงตลอดแน่ๆ ไป พี่น้องปลาคอบ้านโอ้ย โอ้ย ลอยดิ้ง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 พี่น้อง ใช่ยังรักก่อนว่าฝนตกแบบนี้ป้าเบินแน่นอนพี่น้องนี่เขาเจอช้าเบินพอ ไม่หากินปลาเขาพี่น้องแต่ว่าฝนตกแบบนี้พี่น้องบรรยากาศอยู่หน้าเฮาตอนนี้เฮาหนาวค่ะ ฝนตกลื่นบดมือเลยมัน เต็มมือให้เต็มคันพี่น้อง ย่างไปย่างมาเพื่อว่าเฮาพอปลาคอบืนพี่น้อง เขาเที่ยวหนาว งามค่ะพี่น้องไป มันป้านี่ครับพาไปเบิ่งพายพี่น้อง รถก็นอกพี่น้องเลยให้ถ้าอยู่โลกริมน้ำพี่น้อง เพื่อนมันนี่ครับ ม่วน โอ้เที่ยงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนนี้เด้อ รักษาดังไฟ พิงกับพี่น้องพอตอนมันหนาวแห้งขายามก่อนดีกว่าจ้ะ